น้องในตาได้เล่นดินน้ำมันกับพี่ซันหรือยัง ยังค่ะเพราะพี่ซันป่วยพี่ซันไม่สบายหมู่บ้านก็เลยบ่ได้เล่นน้ำกันเลยเพราะว่า พี่ซันป่วยนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นเนาะ เอาให้ดูหน้าให้ดูหน้า ทุกคนเป็นกำลังใจให้พระเอกหน่อยนะสู้ๆนะ
ครับ
วันเด็กมีเด็กป่วยค่ะทุกคน วันเด็กมีเด็กป่วย หนาว ไม่เอาเสื้อมาใส่ค่ะ แม่ซื้อว่าเป็นดอกโล
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ฟ้ามืด ลองขับต่อได้แล้วใช่ไหม เออโอเค เทคแคร์นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ ดูตาดูตา ดูตาพระเอกดูตาพระเอก ตาลอย
คือมัน
เจ็บท้องไหมเจ็บไหม
ไม่ได้เจ็บท้องอะตอนนี้มันแค่งงหัวมันแบบตอนนั้น
น่าจะเบอร์ยานะแต่ว่าน่าจะเบอร์ยานะ
ประมาณพรุ่งนี้น่าจะ ดีเลยอะ
วันที่13พ่อกับแม่มาอยู่ใช่ไหม ทานเกลือแร่ทานแล้วค่ะ ทานแล้วมีเกลือแร่มี ยาเยอะมากไม่รู้ยาอะไรบ้าง
มียาแก้นะแก้แบบเกร็งท้องแก้อาเจียนแล้วก็แก้ท้องเสีย ทุกคนมีอะไรแนะนำไหมแบบท้องเสียถ่ายบ่อยๆอะแล้วกินอะไรมันกระชุ่มกระชวย
ทุกคนก็จะบอกว่าน้ำเกลือเฮ้ยไม่ใช่เกลือแร่ วันนี้ยาเต็มกระเป๋าเลย
แต่ผมนอนทั้งวันเลยนะ
มันเบอร์ยายาน่าจะแรงนะ คิดว่า เคยมีอาการนะประเภทว่าแบบเบอร์ยาแล้วแบบว่า มันบ่ซวงนะพี่น้องเขาเรียกว่ามันบ่ซวง มันจะเป็นสลึมสลือแบบ เบอร์อะไรเงี้ย เพราะยามันแรง แบรนด์รังนก ปกติไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แกงคนนั้นคนนี้ก็จะแบบแอบถ่ายรูปแกงกัน แต่วันนี้คือนิ่งเลยจ้า วันเด็กดื้อไม่ออกเลยจ้า
อันนี้จูบจริงใช่ไหม
เฮ้ย
จูบจริงต้องจบตบจริงค่ะ
เสียงสนั่น อะไรนะ ไปไหนเราจะหนีทำไมเอ้า
อะไรนะ ตบจริง
ตบจริง
ตบจริง จะตบจริงด้วย
นี่คือนั่น
เอาเถิด ตบอีกสักครั้งให้คนดูเขาเห็นภาพมันยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดอีกเหรอ
เร็วนะล่วง
เอาอีกตั้งเที่ยวหนึ่ง ท้าทาย โอ้ยตบสองข้างเลย เอาไม่ยอมเว้ยสู้เว้ย หายแล้วมึงขึ้นข่าวหน้าหนึ่งแน่ เสียดราม่าแล้วเราเว้ย ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างมึงกับกูนะ
สุดเลย เอาเถอะ เก่งนะเก่งนะ ข้าลูกผู้ชายเธอลูกผู้หญิงใช่ มันอาจดูที่ฉันข่มเหงเธอ แต่เธอตบเอาตบเอามันจูบได้ไหมนะทำอะไรได้บ้างนอกจากจูบเอางี้ เธอตบแรงแค่ไหนใส่มาให้เต็มมัดเลย
เอาเองนะ
ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับเธอเชิญรั่ว
เอาทีทำไมแล้วตบก็พอ เอาแล้วถอดข้อมือแล้วมึงเอ้ย
มา
เออเคยเล่นนะ
อะไร นี่เหรอ
เออลื่นลงมา ของห้อง
อ๋อ มันไม่เจ็บเหรอ
สนุก
ทานยาหอม ลม ยาหอมยาหอม ยาหอมใส่น้ำอุ่น มีใครจะเข้ามาไหมคะฝากซื้อหน่อย <laughs> เป็นไงปะ ฝากซื้อแน่ แต่ทำไมเขาบอกว่าอย่าเพิ่งดูดนม
มันทำให้ท้องเสีย
แล้วทำไมกินนม คิดเองใช่ไหมที่กินนมอ่ะคิดเองใช่ไหม
กินนิดเดียว
คือหวานแท้ ละแม่นมาโน่น แม่นมาโน่นเอ้ยย่อมือนอกขนองคุณบุญทรงย่อมือนอกขนองคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นด้วยแก้วแววเหลื่อมดังบดีไหวฮอดที่รัตนาเรสัมบารมีเฮืองงามแพ้ผมบอกเก่านมถึงเจ้ารู้บ่าวสอนศักดิ์สิทธิ์ก็เอาใจตั้งเรื่องไหวอยู่สุยังสองสาลำลูกดินเลือไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำและบอดคอยสอนสีกะนิ่งน้ำสุบัติอย่างปุ่นแต่ทางเที่ยวทองหอดของที่ไม้ดีหรือหายคอยความเพียรสอนศีลสะบัดในคุณบ่มีไม่บาดคุณเคยสั่งพลังเคยก่อขาก็ย่อมือน้อมพระคุณเจ้าเสียงผิดพลาดเพี้ยน
ทุกคนครับอาทิตย์ที่แล้วผมขอเพลงเร็วจัดให้กับทุกคนบ้างได้ไหมทุกคนเต้นไปเยอะแล้วนางเอกแพรวพราวเพลงม่วนๆทั้งนั้นเลยของผมก็มีเหมือนกันไหวไหม ไหวไม่ไหว หนาวไม่หนาว มีแฟนยัง โอ้ยอะไร ไอ้เขาก็มีแฟนยังเนี่ยถามใครถามคนข้างล่างถามคนแล้วแต่จะคิด ฮะ ผมมีแฟนหรือยังอยู่ที่คนถามครับ เปลี่ยนจากร้องเพลงเป็นครอบครัวเปล่าเนี่ย
ค่ะทุกคน ครับวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์FC ที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะที่ติดตามบอกว่าแบบติดตามเราสองคนทำให้เขามีความสุขในการแบบใช้ชีวิตในแบบรู้สึกว่า บั้นปลายชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้พี่เขาถึงที่เลยแต่พี่เขายังไม่รู้
เราซื้อของมาแล้วก็ร่วมแบบเป็นกำลังใจกับพี่เขาด้วยเล็กๆน้อยๆ
ก็มีกำลังใจ จากเรา FP แล้วก็ ถือว่าแฟนคลับที่อยู่ในด้อมก็ถือว่าได้ร่วมกันนะคะเพราะว่าในจุดนี้เราก็จะมีใส่ซองให้พี่เขาด้วยไว้เผื่อแบบดูแลตัวเองไปหาหมออะไรเงี้ยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ไงนะ
สวัสดีค่ะหนูมาจากยโสค่ะ
หมู
ไม่ใช่หมอค่ะ หมอลำ
ไม่เขาหน้าตาแบบเหมือนหมอไง
คุณหมอ
มาด้วยปุ้ยนี่
มาเยี่ยมคนป่วยค่ะคุณพ่อ
อยู่ในบ้านปะ
ก็คือแกไม่รู้นะคะว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก้อยสวัสดีค่ะ จะไปโคราชเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แบงค์ แบงค์ เอาเก้าอี้มาหน่อยลูก
ตั้งใจมาเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวเอาพัดลมออกนิดนึง ให้เก้าอี้มานั่งก่อนเอ้ยมีเก้าอี้ ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก ไม่คิดว่าน้องแพรวจะมา ไม่เคยคิดเลย ยังงงว่าใครมองหน้าไปมาทำไมเหมือนน้องแพรวแต่ในใจยังคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่น้องแพรวมาไม่ได้หรอก
เขาตั้งใจมากเลยนะ
แต่รู้ว่ามีงานที่โคราชวันนี้
ตั้งใจที่จริงอ่ะที่จริงจะไปนอนบ้านแฟนคลับแฟนคลับชวนไปนอนที่บ้านแต่ว่า เราก็แบบหนูตั้ง GPS ดูว่า นางรอง มันผ่านเอางั้นประโคนชัยอ่ะหนูนอนประโคนชัยเมื่อคืน
มันผ่านไหม อ๋อ
ประโคนชัยแล้วก็คิดว่าประโคนชัยมาที่นี่ไม่ไกลเฮ้ยไม่ใช่ประโคนชัยสิแถวนี้แหละเลยประโคนชัยมานิดนึง
แต่ไม่ใช่หมู่บ้านที่หนู
แถวนี้แหละ ไม่ใช่ค่ะ เนี่ยหนูพักแถวเนี้ย9
เลยมาไกล
กิโลเนี่ยค่ะ9 กิโล
ถนนหักหรือเปล่าแถวนางรอง
ก็แถวนางรองแถวนางรอง
น่าจะถนนหัก แถวเนี้ย
อ่ะนี่มีอะไรบ้าง
ไม่เป็น
อะไรครับ
ของใช้ในครัวเรือนค่ะ
ของใช้อะไรก็ไม่รู้ก็คือแบบว่า
อะไร ครับ
ไม่อยากตอนเลือกที่จะซื้อเป็นของกินของใช้ดีกว่านะคะไม่ได้ซื้อกระเช้านะคะซื้อเป็นพวก ของใช้ที่แบบได้ใช้ได้กิน ก็ประมาณนี้ ขอให้
ขอบคุณนะคะ
ก็เอามาด้วยกันอันนี้ก็เป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะที่มอบให้พี่ขอให้มีกำลังใจสู้ในทุกๆวันขอให้มีรอยยิ้มเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งความสุขให้พี่ ได้สู้ชีวิตต่อไปแล้วก็มีกำลังใจนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ถือว่าตัวนี้ก็ เป็น เงินในด้อมเนาะเงินในด้อมที่เราแบ่งมาเพื่อที่จะ
ครับ
เอามาแบบ
คืออย่างที่เราบอกทุกคนว่าเงินที่ทุกคนเข้ามาร่วม มีความสุขหรือว่า support เราไม่ว่าเป็นมาลัยหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็
แบง แบง
ทำบุญแล้วก็ให้กำลังใจเขาต่อซึ่งเราจะไม่เก็บไว้แค่ตัวเรา
แบง แบงมานี่หน่อยมาถ่ายรูปให้แม่หน่อย
<laughs> ถือว่า FC ในด้อมที่เข้ามาแล้วก็มาทำให้ เรามีความสุขแล้วก็ทำให้ FC หลายๆท่านมีความสุขเราก็แบ่งปันส่วนนี้มาสร้างความสุขให้แฟนคลับของเราด้วยนะคะ
พอดีเพิ่งทำงานเสร็จกำลังจะนอนดูไลฟ์สดต่อเมื่อคืน
ทำอะไรคะพี่ทำอะไร
สอดยางมัดผม
อ๋
เขาให้
อ๋อ
อ
ร้อยละ9 บาท แต่มันแบบสามารถนอนทำได้เพราะว่าพี่นั่งนานไม่ได้
อืม อ๋อ
มันมีก้อนเนื้อกดทับเส้นประสาทขาพี่เล็กข้างนึง พอนั่งนานๆมันจะปวดร้าวลงมาหาข้อเท้ามันจะปวดมากจนแบบเรานั่งไม่ไหว ถ้าเดินก็ต้องใช้ตัวนี้ถ้าเดินไปด้วยตัวเองเปล่าๆคือมันจะทำให้ล้ม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนก็พี่ก็ทำงานจนวันสุดท้ายที่ไม่สบาย
แต่
เก่งมากแต่ก็ยังแบบ
ยังดูไลฟ์สดได้อยู่นะครับ
<laughs>
ดูได้
อันนี้ถามมาเนี่ยถามว่าบ้านเลขที่49หมู่ 6 อยู่ไหน
นั่งหนูไปถามมาวันนันทิยาไอ้หูยาน่ะวันนันทิยาเอานันทิยาเพราะวันนันทิกาน่ะรู้ไอ้นี่
น้ องมาสวัสดีครับพี่ๆก่อนลูก มาทางนี้
มีลูกกี่คนคะพี่
สองคนค่ะคนเล็ก
สวัสดี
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 ครับ
ครับก่อนลูกนี่สวัสดีครับพี่ก้อยด้วย
ครับลูกสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ค่อยกดถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอ้ยลูกก็หนีหาย
เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับ
มาค่ะขอบคุณจริง
ถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวพี่ก้อยถ่ายให้ก็ได้ครับ
เอามาค่ะ
เอาให้พี่ก้อยถ่ายให้ แต่ส่วนไปเบิ่งหมอลำเด้เนาะ
<laughs> เอานะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะ
สู้ๆนะครับ
พี่เป็นไห้ปลื้มใจ ปลื้มใจบ่เศร้าเลย
เหม็นพี่หน่อยนะพี่ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ่ะกด กดให้ไม่ก็ได้ค่ะ
อ่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สู้ๆนะคะ
เออ
น้องแมวจะมา
เพิ่นบ่ค่ะเพิ่นบ่ค่ะคิดเนาะ
ตอนแรกทำได้มอง
ตอนแรกมองหน้าแบบงงไงในใจมันแย้งบอกว่าไม่ใช่ใจนึงมันบอกใช่
ว่าใครมา
ก็มองหน้าไม่ใช่น้องแพรวมาไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไกลไงแต่ในใจนึงก็บอกว่ามีงานที่โคราชนะ
หนูพากันอยู่ไหน
อยู่ยโส
โอ้
นี่แหละหมอลำที่นางติดตาม
ยโสค่ะแม่แต่เมื่อคืนอยู่หนูอยู่ศรีสะเกษ
โอ้
หมอลำวงแพรวพราวแสงทองนี่นั่งดูเขาตลอดแม่ตั้งแต่นางป่วยมาน่ะ
อืม
ที่จริงดูคิวไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้าเราผ่าน มาเส้นนี้แต่ถ้าไม่ผ่านก็คือตั้งใจว่าจะหาวันว่างบ้างสักวันอ่ะ
เพราะมันคุยเรา นั่งดูตลอดดูตลอดอยู่
ใช่เมื่อวัน พี่สาวมาพี่สาวพาไปถวายโลง เนาะก็เล่าให้ยายฟังมาดูหมอลำแพรวพราวดูตลอดดูจนแบบ พี่ๆที่รู้จักกันในวงในคลิปในด้อมอ่ะซื้อบัตรให้หนูดูซื้อบัตรให้นางดูก็บอกแบบเนี้ย
พี่ๆเขาก็น่ารักนะคะก็ พี่ๆในด้อมแฟนคลับหรือว่า นอกด้อมก็ตามแต่ทุกคนคือน่ารักแล้วก็มีน้ำใจ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะคะได้มารู้จัก พี่เขาถ้าเราไม่มีกลุ่มไม่มี FC ซึ่งเป็นกลุ่มที่รักเราเราก็คงจะไม่รู้จักว่าพี่คนนี้คือใครคงไม่รู้ว่าพี่เขามานั่งดูไลฟ์สดเรา
อืม
ในขณะที่เขากำลังป่วย แล้วก็เขาได้รับกำลังใจจากเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเห็นพี่เขาโพสต์บอกขอบคุณนะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ในช่วงชีวิตที่พี่ป่วยไม่รู้ว่าพี่จะ มีกำลังใจถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกหุ้ย
อืม
เราก็เห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่ใช่คือเรามองว่าจริงๆแล้วกำลังใจครับไม่ได้แค่คนในด้อมก็คือ เยอะมากของข้างนอกด้วยที่เป็นกำลังใจนะครับ
แม่
อย่างน้อยเราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะ ครับ
กินข้าวเยอะๆนะคะ
แสดงอำเภอไหนนะคะวันนี้
เสริงสาง
อ๋อสงสางอยู่ใกล้ๆ สงสางอยู่แถวกระโทกใช่ไหมแม่
เพิ่งสาง
แถวกระโทกเนาะ
ทางนี้เรียกว่าอำเภออะไร
นี่แหละ เขตฝั่งนี้แหละ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละเพิ่งสาง
นะเราก็ถ่ายคลิปมาฝากแฟนคลับแม่แม่ FC แล้วก็ใครก็ตามที
เออหนูเรื่องเปิดการแสดงยังไงนะนี่
่กำลังท้อหรือว่าประสบปัญหาหรือเจออะไรอยู่เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ครับ
ให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันนะคะ
ครับ